ดูต่อ นะอันที่สองชึบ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  นะสมการเดิมค่ะ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองเท่ากับเลยนะ25นะกับนะพิกัดจุด p 34ตอนนี้เนื่องจากเราไม่ได้มีเวลาอะไรมากแล้วนะน้องต้องศรัทธาพี่บ้างนะด้วยการที่นะจุด p 34น้องต้องเชื่อพี่นะเลยนะว่าอยู่ที่บนเส้นรอบวงพอดีเอาใส่เข้าไป ถ้าจะให้พิสูจน์คงไม่มีเวลาโอเคนะฮะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าจุดไหนอยู่บนเส้นรอบวงเช็คยังไง น้องรักน้องแทนค่า x เป็น3แทนค่า y เป็น4เข้าไปปุ๊บเลย ดูนะสมการคือ x เป็น3กำลัง2แทน y เป็น4กลายเป็น4กำลัง2เท่ากับ25ใช่ไหมฮะนะ9บวกด้วย16มีค่าเท่ากับ25นะ9บวก16คือกลาย25เท่ากับ25ใช่ไหม นั่นเลยนะถ้าเกิดมันแทนค่าแล้วเป็นไงกันเลยนะเท่ากันแสดงว่าจุดนั้นอยู่บนเส้นรอบวงพอดี ถ้าแทนค่าในสมการแล้วเป็นจริง สมการเท่ากันจริงโอเคไหมฮะแสดงว่าอยู่บนเส้นรอบวงนั่น <coughs> น้องกลุ่มเนี้ย นั่นน่ะเจ๊ที่คุยอ่ะเจ๊ที่คุยอ่ะเจ๊ที่คุยนี่ยังไม่รู้ตัวอีกแถวที่1 2 3อ่ะ เจ๊อ่ะ อ๋อ เรานั่นเอง ร้องเพลงไหม แจ้งเกิดดีไหม เวทีนี้เวทีแจ้งเกิดยิ่งกว่าไอ้ก็อตทาเลนต์อีกนะเลยนะแต่ถ้าแสดงไม่ดีแจ้งดับนะฮะเมื่อกี้ดับไปแล้วคนหนึ่งนะฮะต้องระวัง เอาละโอเคต่อไป ต่อไปอ่านนักเรียนนะดูต่ออีกนะอีกอันหนึ่งค่ะก็คือ x ยกกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองเท่ากับ25นะกับพิกัดจุด p 70 p 70เนี่ยนะอยู่ไกลมากๆเลยนะ70นะอันนี้มันแค่5เอง70มันกระเถิบไปประมาณนี้แล้วกันนะเรียนฮะ70นี่อยู่ไกลมากสูงมากไกลมากอยู่นอกค่ะ แล้วมาดูว่าอยู่นอกนี่คิดยังไงแทน x เป็น7แทน y เป็น10เข้าไปปุ๊บกลายเป็น7กำลังสองบวกด้วยแทน y เป็น10กลายเป็น10กำลังสองเท่ากับนะออกเป็นยังไงกับ25เดี๋ยวเรามาดูกันมันคงไม่เท่าหรอก7กำลังสองเป็น49บวกกับ10กำลังสองเป็น100นะกับ25นะ49บวก100กลายเป็น149กับ25มีค่าเป็นไงน้องจ๋า ฮะ มากกว่า โอเคนะฮะมีค่ามากกว่าโอเคนะมีค่ามากกว่างั้นถ้ามากกว่าแปลว่าอยู่ไหน อยู่นอกเข้าใจป่ะโอเคนะฮะนั่นแล้วเนี่ยถ้าแทนค่าแล้วสมการไม่เท่าแต่ว่ามันน้อยกว่าน้อยกว่าแสดงว่าอยู่ด้านในสรุปเลยถ้าน้อยกว่าจุด P อยู่ในวงกลม โอเคนะฮะถ้าเกิดแทนค่าและสมการเป็นจริงก็คือจุด P อยู่บนเส้นรอบวง เนี่ยโอ้ นะพอดี นะถ้าแทนค่าแล้วมากกว่าก็คือนั่นแล้วจุด P เลยนะอยู่นอก นะเลยนะวงกลม ข้อเดียวอ่ะนักเรียนฮะใช้ความรู้เยอะเลย จริงแล้วพี่ไม่สนับสนุนนะโจทย์ที่จะวัดเด็กได้คือโจทย์ที่เหมาะสมทั้งความยากและเวลา และความยากต้องเป็นความยากของเด็กด้วยนะไม่ใช่ความยากของคนออกข้อสอบ คนออกข้อสอบก็แบบง่าย <laughs> ง่าย ง่ายเหมือนขี้เลย เด็กก็ยากเหมือนกินขี้เลย นะข้อนี้ยากไปนั่นเลยนะแต่ว่าถือว่าเอาความรู้แล้วกันนะเอาไปประยุกต์ใช้ข้ออื่นเอาเสร็จยัง เสร็จยังเสร็จแล้วลบลบลบจดไม่ทันดูในเว็บ เอาละโอเคนะฮะลบนะฮะลบนะฮะ อ๋อลืมบอกเรียนข้อสอบไอเนี้ยมันจะมีข้อสอบเก็งข้อสอบนะมันก็มีข้อสอบที่พี่ได้เก็งข้อสอบใหม่มาให้ด้วยนี่เฉลยบางส่วนเนี่ยนะก็คืออยู่ในเว็บนะเรียนฮะน้องต้องไปดาวน์โหลดนะในเว็บพี่นี่แหละ แล้วก็ รหัสนะรหัสในการเปิดเฉลยนะฮะเก็งข้อสอบด้านหลังอ่ะรหัสนะฮะเอ๊ะรหัสอะไรวะ น่าจะจำไม่ผิดคือซุปเคนิชคุณ ซุปเคนิชคุณ ใช่ไหมใช่ไหมเจ้าที่ใช่ไหม ไม่ส่วนนี้ป่ะ ใช่ใช่ไหมเออนะเสียงนั่นมาละ โอเค หรือว่าไปดาวน์โหลดในเว็บ Brand ก็ได้นะนักเรียนแต่พี่จำไม่ได้ว่าเว็บ Brand เขาถอดออกไปหรือยัง โอเคนะฮะแล้วก็บางส่วนก็เฉลยละเอียดไว้ในหนังสือละนะอันนี้ก็คือไปไอ้ที่ส่วนที่เป็นเก็งข้อสอบ เอาละโอเค แต่มันต้องมีรหัสเปิดด้วยถ้าพิมพ์ตัวใหญ่ไม่ได้ก็พิมพ์ตัวเล็ก ถ้าพิมพ์ตัวเล็กไม่ได้ก็พิมพ์ตัวใหญ่ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เห็นนะฮะ <laughs> สักอย่างหนึ่งนี่แหละ อ่ะทุกท่านถ้างั้นแล้วเนี่ยพร้อมเลยนะข้อสอบนั่นเลยฮะนิชโตนะ problem ที่ 3.4 อ่ะลบนะฮะลบนะฮะ ตอนนี้พร้อม จากโจทย์นะก็คือแนวเลยนะของ PAT นะธันวานะ54จากโจทย์จงตรวจสอบค่ะจงตรวจสอบนะใช้จริงเลยนะฮะว่าพิกัดจุด A 13โอเคนะอยู่ด้านในหรือด้านนอกหรืออยู่บนเส้นรอบวงของ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองบวกด้วย 2x ลบด้วย 4y ลบด้วย 15 มีค่าเท่ากับ0น้องที่รักจ๊ะจำได้ไหมทำยังไงให้เอาจุดที่เราอยากรู้ไปทำอะไร ไม่ได้ยินเลยเสียงเลยเอาให้จุดอยากรู้ไปทำอะไรเลยนะ ฮะ แทนค่าแทน x ด้วย1แทน x ด้วย1โอเคขีดโยงเส้นเลยน้องแทน y ด้วย3 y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  แทน y ด้วย3แทน y ด้วย3โอเคนะฮะเรามาช่วยกันเลยนะฮะแทน x ด้วย1 x กำลัง2กลายเป็น1กำลัง2 2คูณ x ก็คือกลายเป็น2คูณ1ต่อไปแทน y ด้วย3ก็คือกลายเป็นเท่ากับ y กำลัง2ก็คือ3ยกกำลัง2นะลบด้วย4คูณ y ก็กลายเป็น4คูณ3นั่นเองนะแล้วก็ลบด้วย15มีค่าเป็นอย่างไรกับ0เอาล่ะโอเคคิดเลขค่ะช่วยกันแล้ว1บวก9บวก2ลบด้วย12ลบด้วย15มีค่าเป็นไงกับ0น้อยกว่าเราได้ละ1บวก9 10 12ลบ15มีค่าเป็นไงกับ0น้อยกว่าค่ะถ้าน้อยกว่าเป็นไงน้องจากที่เมื่อกี้นี้น้อยกว่าเป็นไง ฮะ อยู่ในวงกลมโอเคนะฮะนั้นแล้วเนี่ยก็สรุปว่านะจุด A อยู่ในน้องจำเร็วเข้าอยู่ในวงกลมเพราะเดี๋ยวต้องเอาไปใช้ในข้อ รวมข้อทุกอย่างอยู่ในวงกลมตอนนี้ถ้าเกิดน้องวาดรูปก็คือวงกลมอยู่นี่จุด A น่าจะอยู่ประมาณนี้เนี่ยจุด A พิกัดจุด13เนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้โอเคนะฮะ อยู่ในวงกลม การที่จะรู้ว่าจุดไหนอยู่ในหรืออยู่นอกเนี่ยนะอันนี้จุดศูนย์กลางนะฮะเนี่ยนะเนี่ยจุด A อยู่ในวงกลมนี่จุดศูนย์กลางโอเค โอเคป่ะเนี่ยนะผ่านไปอีกข้อหนึ่งนักเรียนโห ได้ทำข้อสอบจริงกันสักทีเลยนะ โอเคนะฮะมา หน้าที่103นะใครที่เข้าสอบคงรู้ดีแหละเรียนฮะหน้า103มาแล้วข้อสอบจริงมาแล้วหน้า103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 ลบเลยลบเลย นะโอเคนะฮะลบเลย ตอนนี้นักเรียนเอ๋ยนะเราก็มาดูข้อสอบจริงกันเลยนะแนวภาพตัดกรวยนะนิชโจ problem ที่ 3.5 นะเรียนฮะนี่ข้อสอบจริงแล้ว ข้อสอบจริงเลยนะฮะ PAT นะธันวาปี 54 จากโจทย์ฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดจุด P เป็นจุดที่อยู่บนเนี่ยนะวงกลมนะอยู่บนวงกลมอยู่บนวงกลม x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองบวกด้วย 2x ลบด้วย 4y ลบด้วย 15 มีค่าเท่ากับ0อยู่บนโอเค นะและอยู่ใกล้จุดนั่นเองฮะพิกัดจุดนะ A นะ13 มากสุดใกล้ใกล้สุดใกล้สุดใกล้สุดโอเคจากโจทย์ถามหาระยะจากจุด P ไปยัง 3y ลบ 4x ใช้ค่าเท่ากับ 15 นักเรียนมันคือการเอาทั้ง 5 หน้าที่เมื่อกี้เราสอนเนี่ยนะมาผสมกันจบ วิธีลัดฟังครูซุปสอนในหอประชุม Brand ก็คือเอาทั้งหมดที่เมื่อกี้สอนเนี่ยมาใช้จบ โอเค วิธีจริงพิมพ์ไว้ให้โอเคนะอ่ะทุกท่านฮะตอนนี้ค่ะ ประเด็นของเราคือว่าวงกลมวงนี้นักเรียนเอ๋ยจำได้ไหมเมื่อกี้เราร้องเพลงไปศูนย์กลางอยู่ที่ไหน ศูนย์กลางเปิดกลับไปเลยมันอยู่ที่ไหนหนอ ศูนย์กลางอยู่ที่ เท่ากับโลเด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  ห้ามงงเพราะว่าอยู่หน้าละ หน้าที่แล้วโอเคไหมฮะ ต่อไปหานักเรียนจุด A อยู่ในวงกลมหรืออยู่นอกวงกลมหรืออยู่บนเส้นรอบวงหน้าที่แล้ว ด้านในเอามาวาดรูปเลยฮะจุดศูนย์กลางก็คือ-1 2ส่วนจุด A อยู่ด้านในเป็นไงพี่ทำเร็วไหมฮะ โอเค แถมจุด P เป็นจุดที่อยู่ใกล้ ใกล้กับจุดนะ A ใกล้กับจุด A นะ1 3มากที่สุดน้องที่รักจ๊ะจุดที่อยู่ใกล้สุดน้องเรามาดูกันว่าเป็นจุดนี้ หรือจุดนี้ หรือจุดนี้หรือจุดนี้ น้องว่าจุดไหนอยู่ใกล้ที่สุด จุด P จุดไหนอยู่ใกล้จุด A มากที่สุด P K ควายไก่ P ถูกไหมฮะเรียนฮะจำไว้เลยนะจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยนะนักเรียนฮะ ระยะที่สั้นที่สุดต่อจากนั้นเลยแต่ไม่ได้จดเพลงไว้ให้ระยะที่สั้นที่สุดจากจุดภายนอกถึงวงกลม หรือจากจุดภายในก็ได้ระยะที่สั้นที่สุดจากจุดภายใน ถึงวงกลม ให้ลากจากจุดนั้นแหละโอเคนะฮะ ผ่านแนวจุดศูนย์กลาง โอ้เพราะ เอาล่ะโอเคทุกท่านนะเรียนนะจุดที่อยู่ใกล้สุดหรือไกลสุดเนี่ยจะอยู่ในแนวจุดศูนย์กลางนั้นตอนนี้เรามาสรุปกล่องทริปกล่องสุดท้ายกันก่อนมะ super trip เนี่ยใช้หมดทุกเรื่องเลยนักเรียนฮะเนื้อที่น้อยนั้นต้องแบ่งมาแบ่งครึ่ง สมมุติถ้าเกิดน้องมีจุดจุดหนึ่งโอเคนะฮะจุดที่อยู่ใกล้นะจากจุด P มากที่สุดเนี่ยนะต้องอยู่ในแนวจุดศูนย์กลางพี่ถามว่าใกล้สุดคือจุดไหนนะระหว่างนี่เลยนะจุด M นะหรือจุดไก่อย่าเพิ่งจดฮะจุดไหนใกล้กว่า M ถูกไหมฮะมันอยู่ในแนวไหนอยู่ในแนวไหนอยู่ในแนวไหน แนวจุดศูนย์กลางถูกไหมฮะใส่เข้าไปฮะนะใส่เข้าไปนะระยะที่สั้นที่สุดเดี๋ยวกลับไปกอฟัง YouTube เองนะระยะที่สั้นที่สุดจากจุดภายนอกถึงวงกลม ให้ลากจากจุด P ผ่านแนวจุดศูนย์กลาง โอเค ไม่เดี๋ยวต้องไล่คีย์ก่อนเหมือนกันค่ะระยะที่สั้นที่สุดจากจุดภายในถึงวงกลม ให้ลากจากจุด P ผ่านแนวจุดศูนย์กลางเนี่ยใกล้สุดอยู่เนี่ยใกล้สุด เนี่ยจุดนี้อยู่ใกล้สุด เดี๋ยวน้องเจอพี่ศูนย์กลางสัก3 รอบเนี่ยก็คงจะเริ่มจำได้ เพราะเสียงมันจะรำคาญไง เอาละโอเคนะแต่ไม่พอค่ะ มันไม่ใช่แค่ใกล้สุดนะฮะระยะที่ไกลที่สุดก็เหมือนกัน จากจุดภายนอกถึงวงกลม ให้ลากจากจุด P ผ่านแนวจุดศูนย์กลางศูนย์กลางเหมือนกันโอเคนะแต่ว่าพี่ไม่มีที่แล้วเดี๋ยวน้องวาดรูปใหม่นะ ระยะที่ไกลที่สุดเนี่ยนะไม่ใช่ระยะ P ควายนะ P ควายยังไกลไม่พอมีไกลกว่า P ควายอีกรู้ไหม P งู มีไกลกว่า P งูอีกเลยนะ P จาน มีไกลกว่า P จานอีกเลยนะคือ PK เนี่ยตรงนี้ไกลสุดละระยะที่ไกลที่สุดคือระยะ PK ปีนี้ออกใกล้สุดปีหน้าออกไกลสุดโอเคนะฮะนะระยะที่ไกลที่สุดคือระยะที่ลากจากจุด P นะตัดผ่านวงกลมไปเลยผ่านแนวจุดศูนย์กลางนะแต่ไม่สนใจจุดนี้โอเคป่ะไปสนใจจุดนู้นแทนโอเคไหมฮะนี่คือระยะไกลสุดนั่นเลยนะฮะ เรียนวาดใหม่อีกรูปหนึ่งเลย โอเคใส่เข้าไปฮะนี่ระยะไกลสุดปีที่แล้วปีล่าสุดออกใกล้สุดตอนนี้ต่อไปอาจจะออกไกลสุดจดเข้าไป นั่นแล้วไม่ว่าจะเป็นระยะที่สั้นที่สุดหรือระยะที่ยาวที่สุดจากจุดภายนอกถึงวงกลม ให้ลากจากจุด P ผ่านแนวจุดศูนย์กลางเสียงไม่มีแล้ว ไม่เคยสอนแล้วตะเบงขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง เอาละโอเคทุกท่าน พร้อมเลยนะฮะพร้อมเลยนะฮะ นะในทำนองเดียวกันค่ะระยะที่ไกลที่สุดจากจุดภายในถึงนะวงกลมนะไม่ใช่ระยะ P ไก่ยังไกลไม่พอไม่ใช่ P ไข่ยังไกลไม่พอไม่ใช่ P ควายยังไกลไม่พอที่ไกลที่สุดก็คือระยะนี้น้องระยะนี้คือระยะที่ลากจากจุด P ผ่านแนวจุดศูนย์กลางเลยนะมาที่เลยนะ PK ระยะที่ไกลที่สุดก็คือระยะนี้ นี่คือระยะไกลสุดที่ลากจากจุดในวงกลมมาอย่างนี่เนี่ยนี่คือระยะไกลสุด โอเคไหม พร้อมนะ ไม่ได้ใช้แค่ข้อสอบปีนี้นะเดี๋ยวมีปีหนึ่งให้น้องดูนะอยู่ในชีตนั่นแหละ อ่ะพร้อมตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคราวนี้เอาใหม่เดี๋ยวพี่จะสอน4บรรทัดจบ โจทย์ข้อนี้ พร้อมยัง นั่นเลยนะพร้อมยังเร็ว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  เอานะ ต้องพักไหมเนี่ย ไม่ต้องเนอะเสร็จยัง โอเคนะฮะอ่ะลบนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเอาใหม่ เริ่มกันใหม่สตาร์ทใหม่เดี๋ยวจะหาว่าอู้สอนยืดยาวเลยนะมาสอน4บรรทัดจบสำหรับโจทย์ข้อนี้ จากโจทย์หาจุดศูนย์กลางในใจหากันหน่อยซิเร็วหาจุดศูนย์กลางในใจหากันหน่อยจุดศูนย์กลางคืออะไรลบ a ส่วน2คอมมาลบ b ส่วน2กลายเป็นจุดศูนย์กลางคือจุด ไม่ได้เปิดดูถ้าได้หาในใจคือ เปิดดูหน้าที่แล้วอะลบ1กับอะไรช่วยกันตอบหน่อย2จุด A อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก ข้างในแทนค่าในใจฟึบเลยน้อยกว่าน้อยกว่าอยู่ในฟึบเลยนี่ โอเคนะฮะจุด P เป็นจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดใกล้ที่สุดต้องอยู่ในแนวจุด